เยิ้มๆฉ่ำๆเนาะอบน้ำผึ้งเหรอฮะเนี่ย ตัวเท่าไหร่ฮะเนี่ย นี่ร้อยแปดสิบเนาะ นี่ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับ ผมมาเดินอยู่ในตลาด วัดหนองเสือฮะเพื่อนๆฮะ เมื่อสักครู่ออกจากวัดไร่แตงทอง ออกมาหน่อยนึง ผิดหวังจากตลาดวัดไร่แตงทอง ไม่ค่อยมีอะไรแต่พอมาเจอ วัดหนองเสือนี่ไม่รู้ยังอยู่นครปฐมกำแพงแสนหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองถามเขาดูตลาดเขาใหญ่โตมโหฬารกว้างขวางมีของขายเยอะ ก็เลยจอดรถ อันนี้ครูตั๊กเขา กำลัง search หาที่พักอยู่โอ้ยหอมอะไร <laughs> search หาที่พักอยู่ก็เลยให้นั่งอยู่ในรถผมลงมาสำรวจ หอมนี่ไงเจอ เจอที่มาของความหอมแล้วเนี่ย เออโอ้ยข้นจังเลย
หอมหอมทะลุจอ
อ๋อใช่ทะลุแมสผมด้วยเลย ใส่ลูกชิ้นโอ้ลูกเลยเข้มข้นเนาะปลาอะไรฮะเนี่ย
ปลานิลค่ะ
อ๋อปลานิลน้ำยาปลานิล
จ้า
เออนี่ผมอยู่วัดหนองเสือเหรอฮะนี่ยังยังนครปฐมไหม
ไม่ใช่ค่ะ
จริงนี่นี่จังหวัดอะไรละ
อันนี้น่าจะลาดลีบ้านโป่ง
ราชบุรีอ๋อเข้าเข้าบ้านโป่งแล้วใช่
ไม่แน่ใจเพราะที่มาจากนครปฐม
อืม ผมผมมาจากกำแพงแสน
อ๋อ
อ่านี่นี่เขาขายก็แสดงว่าขายดีเนี่ย ขนมจีนหลายสิบโลวางอยู่เนี่ย เออมีมี อ่าวางแป้งไป ขนมจีนกิโลก็ตักน้ำยามีหลายอย่างนี่ตีนนี่ตีน เมื่อกี้ลูกชิ้นนี่ตีนเมื่อกี้อยู่ในหม้อขึ้นมา อ่า เจ้านี้คงขายดีนี่ตลาดนี้มีมีทุกวันไหมฮะ วัดหนองเสือเนี่ย
ไม่แน่ใจแต่แต่มาที่นี่มาที่ร้านมาแต่วันเสาร์ค่ะ
อ๋อมาแต่วันเสาร์เนาะ
ค่ะร้าน
วันเสาร์บ่ายๆเย็นๆตอนนี้สี่โมงกว่าๆนี่คนเยอะเลย อ่าขายดีเนาะหอมก็หอมขนมจีน นี่ถ้าครูตั๊กมาต้องซื้อแน่นอนเนี่ย นี่น้ำยาป่า อ่ะมาเรามาเดินดูกันครับ อันนี้ข้าวมันไก่สิท่ะ อืม ข้าวมันไก่ไก่บ้านเหรอเนี่ย ไก่ไทย ไก่อะไรอ่ะ <laughs> ไก่เนื้ออ่า ดูหนังเหลืองๆ โอ้ยที่นี่กับข้าว
แต่งหน้าแต่งตา
อ่าแก่งหน้าแต่งตาให้เขาเนาะ ข้าวมันไก่กล่องเท่าไหร่ฮะเนี่ย
สามสิบ
กล่องสามสิบไม่แพงเนาะ อืมอ๋อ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  อ๋อนี่นี่อย่างนี้เนี่ยสามสิบมีน้ำจิ้มมีน้ำซุปให้
ตลาดตีห้าห้าสิบ
อืมใช่ใช่ใช่ อ่าไป อันนี้ข้าวแกง กำลังทำใหม่ๆเลยแกงมาใหม่ๆเลยลูกค้าลุมล้อม เขียวหวานปลากราย อ่า คนเยอะ คนเยอะเลยครับตลาดนี้ นี่ขนมใส่ไส้ ขนมใส่ไส้ ข้าวต้มมัด นี่ขนมกล้วย เออกล้วย ขนมกล้วยฮะ อ๋อ นี่หมู แต่เขาใช้ทอดอย่างนี้เลยเนาะ ทอดทั้งไม้ อันนี้ไก่ ในกระทะนี่ไก่ อันนี้หมูเนี่ย ทอดทั้งไม้ฮะ ตลาดนี้น่าเดิน ของเยอะ มาดูผักฝั่งนี้มาดูผักกันบ้าง อืม ผักสด ผักสดสดใหม่ๆ เอ้ยผักบุ้งน่ากินอ่ะ ผักบุ้งจีน <laughs> ผักบุ้งจีนน่ากิน นี่มาดูตรงนี้มั่งนี่หมู นี่หมู
ร้อยเดียวเลยครับ
อืม อ๋อ นี่ร้อยเดียวคืออันนี้นี่ร้อยเดียว
ร้อยเดียวถูกถูกเศษหมู
แล้วนี่หูหมู
หมูหมู นี่ร้อยยี่ซี่โครง
โอ้ ไม่แพงไม่แพง เครื่องในฮะ โอ้ นี่ เจ็ดสิบบาท หาง อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ นี่ก็หางนะ หาง
โอ้เนื้อเนื้อทั้งนั้นแหละป้าเอ้ย
อันนี้หัวหมูนะ หัวหมู อ่าขายไม่แพงนะเจ้านี้ ครับมาดูต่อ อ่า นี่ ผัด ผัดมาม่าเหรอฮะเนี่ย หอมหอม มาม่าเกาหลี ใช่ใช่คล้ายๆซอสเกาหลีเลยอย่างเงี้ย <laughs> ดูนี่ปลาทูฮะ ปลาทูมีทุกที่ มาดูนี่มาดูมาดูปลาเค็มดิ มาดูปลาเค็ม ปลาเค็มปลาเค็มปลาแดดเดียว
อยู่นี่อ่ะ
ปลาอะไรมั่งคะเนี่ย
จ้า
มีปลาทู
ปลาทูมัน
ปลาทูมัน
ก็ปลาหัวตาดปลาเก้ง
อ่าปลาแดง
ปลากระบอก
ปลาบอก
ปลาปลาเนี่ยปลาทูมันเนี่ย
ปลาทูมันเนาะ อ่า เดินต่อครับ ตลาดกว้างมากนู้นไปไปไปทางนู้นอีก ยาวเลยอ่ะนี่ผมเดิน จะไป หน้าวัดตรงถนน พืชผักกระชายก็มีครับ ของทอด เขาขายต้นอะไร ขายต้นอะไร คุ้นคุ้นตา คุ้นคุ้น <laughs> มะนาวอ้าวมาดูสิ มะนาวยังแพงอยู่ไหม ตอนนี้เท่าไหร่ ลูกน้อยสี่ลูกยี่สิบ ยังแพงอยู่เนาะ มะนาวแป้นนะฮะ
มะนาวอะไรโป๊ะ
แป้นเนาะ อ่าแป้นลำไพ เปรี้ยวเปรี้ยวเยอะเปรี้ยวไหมเปรี้ยวจี๊ด แต่ลูกมันลูกมันเล็กๆ ใช่ใช่ใช่จะจะถึงมาดูราคาไงว่าราคามันยังถูกหรือยังสี่ลูกยี่สิบฮะ อืม ขายขนม ขนมขนม ขนมหวาน อ่าเป็ดครับ
เออไก่ทอดก็ได้สี่ไม้
มาดูเขาสับเป็ด อืมดูเขาสับเป็ดชอบดูเขาสับเป็ดสับไก่
เครื่องพะโล้ไม่ถึงอะค่ะมันจะซ่าเป็ดอะ ต้อง เพราะบางเจ้ามันต้มไม่เหมือนกันบางคนใช้เครื่องไม่ไม่เท่าไม่เหมือนกันค่ะแล้วแต่สูตร
อืม มีทั้งเป็ดทั้งไก่ อ๋อมีลาบด้วยตรงนั้นมีทำลาบเป็ดด้วย
แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ
น่ากินครับ อืม
อะไรดีจ้าทำได้ค่ะ
ไปเดินต่อ เดินตามยาวไปทางนี้ฮะตลาดเขากว้างมากของขายเยอะมาก
ตัวมันไม่ใช่ถูก
เดินไปเพลินๆครับเพื่อนๆ ผิดหวังจากตลาด วัดไร่แตงทอง มาดูปลาดุก เดินย้อนแสงหรือเปล่า โอ้ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ ผักดองผักกาดดองหน่อไม้ดองครับ ผักสดสด ฝนออฟไก่อบน้ำผึ้ง โอ้นู่นนู่นหม้ออบหม้ออบเบ้อเร่อขนาดนั้นเลยฮะ หม้อใหญ่มาก <laughs> เยิ้มเยิ้มฉ่ำๆเนาะอบน้ำผึ้งเหรอฮะเนี่ย ตัวเท่าไหร่ฮะเนี่ย นี่ร้อยแปดสิบเนาะ ไก่อบน้ำผึ้ง นี่ฮะ ดำเนินเนี่ยก็คือราชบุรีเนาะ โอ้ไปดูไปดูซิเขาเขากำลังเอาไก่ขึ้น อบอยู่เหรอฮะเออดูหน่อย <laughs> เออเขาทำเขาทำไม่เคยเห็น อ๋อ โอ้นี่มันหยดกันอย่างนี้เนาะ
น้ำมันแล้วเอาไปเท
น้ำมันเอาไปเทได้ครับขอบคุณครับอ่าเคล็ดลับความอร่อย <laughs>
รีดน้ำมันออก
อ่าใช่ครับ มีหน้าสีสวยแล้วมันเป็นอบน้ำผึ้งนี่เอง ครับขอบคุณนะครับ อาหารทะเลฮะ อาหารทะเลสดปูก็มีปลาหมึก แมง จิ้งหรีด อ๋อ ย่างตัวใหญ่ๆนี่ ย่างสวยมากเลยเหลือง ตัวใหญ่ดีฮะ นี่ซาบะนะฮะ ซาบะ นู่นข้างข้างข้างตรงนู้นเขาปลาเผาอยู่ เผาเกลือเผาเกลือ เสียงสับสับโป๊กโป๊กนี่เขียงหมู อ่านี่ขาหมูเขาเผาไว้แล้ว โอ้ยดูมาดูนี่มะม่วง พันธุ์อะไร อาร์ ทู อะไร อาร์ ทู อะไรหรือเปล่า นี่ลูกใหญ่ๆ เขาเรียกพันธุ์อะไรอะไรอะไรทูทูวะฮะ
ใช่
อะไรนะ อาร์ ทู
เอ่อ อาร์ ทู
เออพันธุ์ อาร์ ทู ก็หวานเนาะ
หวาน
หวานแต่แต่ว่ามันไม่เหมือนไม่เหมือนน้ำดอกไม้ไม่เหมือนอกล่อง แล้วขายข้าวเหนียวด้วย ลูกใหญ่ฮะลูกใหญ่ เดินดูมาเรื่อยๆปูเค็มปูอะไรมีฮะ ปู ผักดองปลาทู นี่อะไร อ๋อ ขนมเด็ก เมื่อตอนเด็กๆเนี่ยแช่แข็งๆแล้วเดินดูด <laughs> ขนมเด็กสมัยสมัยโบราณ เดินดูต่อครับ นี่ฮะ เนี่ยวัด เข้ามา วัดหนองเสือ มาดูตรงนี้หน่อยข้าวแกงมีอะไรกินคนที่นี่เขาชอบกินอะไรมาดูข้าวแกงครับ มาแอบดูข้าวแกงว่าทำไมคนเยอะ ขายถุงเท่าไหร่ครับนี่
ก็มียี่สิบสามสิบ
อ๋อยี่สิบสามสิบไม่แพง แต่ต้องอร่อยด้วยล่ะคนถึงมาลุมล้อมเยอะอย่างนี้
อร่อยค่ะ
เนาะอร่อยใช่ไหมฮะ ขายทุกวันไหมครับเนี่ยไหมคะ
ไม่ได้ทุกวัน แล้วขายเฉพาะมีนะ
อ๋อที่นี่เขานัดวันไหนมั่งฮะ วัดหนอง
วันเสาร์แล้วก็อังคาร
วันเสาร์ใช่ไหม มีวันเสาร์วัดหนองเสือ อืม
เราก็มีวันอื่นแต่ไม่รู้
อ๋อแต่วันเสาร์จะเยอะวันเสาร์ร้านจะเยอะ
แค่นี้นะ
นี่แทที่นี่เทโพฮะ นี่นี่พะแนงน่าจะพะแนง
พะแนงหมูครับ
พะแนงหมูแต่อันนี้น่าจะอร่อย ปลาดุก
ปลาดุกทอด
ปลาดุกทอดผัดพริกผัดเผ็ดเนาะ ปลาดุกทอดผัดเผ็ด
ปลาดุกทอดกรอบ
ลูกค้าบอกเอาเอาชิ้นเล็กๆมันเข้าเนื้อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชิ้นชิ้นใหญ่ๆมันแบบบางทีมันไม่เข้าเนื้อ แปลว่ามืออาชีพในการกินผัดปลาดุกนะ
อ๋อกินมานี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เจ้านี้ป่ะฮะกินเจ้านี้สิบกว่าปีอ๋อ
ปีแล้วค่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย เจ้าแม่ เจ๊อะไรเจ๊อะไร ร้านนี้ร้านเจ๊อะไร เจ๊หญิงอ่าใครอยากชิมผัดปลาดุกนะที่ลูกค้ากินมาเป็นสิบกว่าปีเนี่ยก็ทุกวันเสาร์เนาะ ทุกทุกบ่ายแก่ๆวันเสาร์ขายอยู่เนี่ยประตูวัด ใช่ ขายไม่มีเวลาคุยแล้ว นี่ฮะร้านเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยประตูวัดอยู่นี่ ประตูวัดอยู่นี่เข้ามาก็เจอร้านเขาอยู่ทางทางนี้เลยเนี่ย อ่ะ อ่ะนี่ฮะ โอ้ร้านเยอะ เมื่อกี้เดินมาเดินมาจากฝั่งนี้ก็ สองช่องสามช่องอ่ะหนึ่งสองสาม สามช่องอ่ะร้านเยอะมาก ไปครับเดี๋ยว ไปขึ้นรถครูตั๊ก หาที่พัก คืนนี้เที่ยวไปไม่กลับบ้านของเราได้หรือยัง นี่มีไปทางนี้อีกเหรอ ทางนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยเนาะ รถจอดอยู่ตรงนี้ฮะวัดเขากว้างขวางจอดรถสบาย เนี่ยยังรองรับพ่อค้าแม่ค้าไปทางนี้ได้อีก ย้อนแสงหรือเปล่าครับเพื่อนๆไป ห้องน้ำห้องท่าห้องน้ำเหมือนโรงแรมเลยครับผมเดินไปเข้าเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยเนี่ยเวิร์งเนี่ยฮะตั้งแต่ตรงนู้นเดินมานี่จนถึงประตูวัด อันนี้ยังต่อไปอีกอันนี้ยังไม่แดดร่มลมตกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแดดร่มลมตกหัวค่ำก็คงจะ ร้านค้าเยอะคนคงจะเยอะฮะวัดหนองเสือครับเพื่อนๆ ไปมีรูปเสืออยู่ ซุ้มทางเข้าพระอุโบสถ เป็นไงครูตั๊กอืมสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ
เด้อสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เดินลงไป ไม่ได้ทักทาย เอฟ ซี แต่ว่าจะปิดคลิปแล้วล่ะเดินตลาดกว้างมากคุณ
คุณ
ของขายเยอะ
ขาย
นี่ขนาดคนยังไม่ค่อยมาตลาดหนองเสือมี เย็นวันเสาร์นี่เราอยู่ราชบุรีแล้ว อยู่ราชบุรีแล้วไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับงั้นก็ ถ้าชอบฝากกดอะไรพี่โด
ถ้าชอบ
ฝากกด subscribe กดไลค์
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กดไลค์
กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับเจอกันต่อไปครับ
คืนนี้เราจะไปนอนไหนอะไรยังไง
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ติดตามคลิปต่อไปนะครับเที่ยวไปไม่กลับบ้านครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บาย